สวัสดีจ้า วันนี้วันหยุด วันเกิดราชินี วันนี้เผาหน่อไม้จ้ะ ได้หน่อไม้มา มาเผาหาที่วางก่อน นี่ เผาหน่อไม้ เผาหน่อไม้หน่อไม้ให้เพื่อนๆดู นี่หน่อใหญ่ใหญ่หน่อนี่ หน่อยังใหญ่เลย เอาไว้ห่อหมกก็ได้จ้า ไอ อะไรวะ ทำซุปก็ได้จ้า หน่อไม้หน่อ ตกตก ใครอยากกินหน่อไม้เผามาเด้อจ้าเด้อ หน่อไม้เผาจ้า คนอยู่ทางไกลอยากกินกันไหมจ้าหน่อไม้เผา เพื่อนคนไหนอยากกินจ้าคนดูคนอยู่ต่างแดนนะจ๊ะ อ๋อนี่หน่อยังใหญ่เลย โอ้โห วันนี้หยุดหนึ่งวันก็เลยไปได้หน่อไม้มา เลยว่าจะทำอะไร ดีเนาะ ก็เลยว่าโอ้เผาดีกว่า อุก็ดีห่อหมกก็ดี อันนี้เชิงยาวแล้วนอนนี่เชิงยาวแล้ว อากาศร้อนร้อนนะจ้ะที่นี่มาทำหลังบ้านมันเลยไม่ร้อน เห็นกันไหมเนาะพี่น้องเลย มาเด้อใครอยากเผาหน่อไม้มาเด้อจ้าเด้อ ได้ทำคลิปเฉพาะวันหยุดเนี่ยแหละจ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามาดูให้มียอดรีวิว ยายเข้ามาดูเยอะๆเด้อจ้าเด้อจะได้มียอดวิวหลายๆ ขอบคุณเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตาม